สวัสดีค่ะ รีวิวสายการบินกลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำในประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเครื่องของ Lion Air นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าการเดินทางกับ Lion Air ของเราวันนี้นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารีวิวกันค่ะ สายการบินไทยไลออนแอร์นะคะ เป็นสายการบินที่เกิดจากการร่วมทุนระหว่างสายการบินไลออนแอร์ประเทศอินโดนีเซีย และก็กลุ่มนักธุรกิจชาวไทยค่ะ โดยเริ่มต้นเปิดให้บริการจากกรุงเทพดอนเมืองนะคะ แล้วก็มีสำนักงานหลักที่เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ สำหรับสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ จะให้บริการเที่ยวบินทั้งภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศค่ะ สำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศที่สายการบินนี้ให้บริการนะคะ ก็จะมีบินไปประเทศจีน ไต้หวัน ประเทศอินโดนีเซีย พม่า สิงคโปร์ เวียดนาม ประเทศเนปาล รวมถึงประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ ค่ะมาดูในส่วนบริการบนเที่ยวบินนะคะสำหรับสายการบินไทยไลออนแอร์เนื่องจากว่าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำนะคะ ราคาค่าตั๋วก็ค่อนข้างที่จะย่อมเยาค่ะ แล้วก็ราคาค่าตั๋วนะคะจะไม่รวมอาหารแล้วก็น้ำหนักกระเป๋านะคะ จะสามารถถือขึ้นเครื่องได้แค่ 7 กิโลเท่านั้นค่ะ สำหรับบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินนะคะ ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังให้บริการอยู่ค่ะ โดยหากผู้โดยสารต้องการที่จะซื้ออาหารหรือว่าเครื่องดื่มก็สามารถจ่ายกับเจ้าหน้าที่บนเครื่องบินได้เลยค่ะ และที่พลาดไม่ได้ค่ะ เราก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมห้องน้ำบนเที่ยวบินค่ะสำหรับห้องน้ำบนเที่ยวบินนี้นะคะ ถือว่าขนาดมาตรฐานทั่วไปค่ะ และที่สำคัญความสะอาดถือว่าสะอาดเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่า Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ